สวัสดีครับชาวราศีพฤษภยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดูดวง by boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีพฤษภหรือชาวราศีพฤษภสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนแรกสำหรับเดือนกันยายน 2566 นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์เดี๋ยวเรามาดูไพ่กันเลยว่าจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก่อนอื่นนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเป็นการส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID มาได้ที่ user boopaya หรือ boopaya 59 เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับรับแต่พลังงานด้านบวกเนาะไพ่ใบแรกของเขาคนนั้นนะครับได้เป็นไพ่ใบนี้เลย7ถ้วยนะครับไพ่7ถ้วยปรากฏขึ้นมาแปลว่าตัวเขาค่อนข้างดูแบบเป็นเซนซิทีฟนิดนึงกับในเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับไม่ค่อยมั่นใจกับในเรื่องของความสัมพันธ์เท่าที่ควรเนาะมันอาจจะเป็นความวิตกกังวลอยู่บ้างแต่ก็ไม่ได้เป็นอะไรที่เลวร้ายไม่ได้เป็นอะไรที่มันดูแบบไม่ค่อยดีหรอกนะครับแต่มันเป็นความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนกับคิดไป แล้วก็คาดหวังไปหรือว่าอาจจะมโนเองอะไรเงี้ยกับในเรื่องของความสัมพันธ์ว่ามันอาจจะมีทั้งข้อดีไม่ข้อดีอะไรเงี้ยมันมีความรู้สึก sensitive ง่ายเอาง่ายๆนะครับ sensitive ก็คืออ่อนไหวกับความรู้สึกที่กำลังเป็นอยู่ก็ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าบางทีคุณกับเขาก็อาจจะยังมีปัญหากันได้บ้างกับในเรื่องของความสัมพันธ์เล็กๆที่อาจจะยังคงต้องค่อยๆปรับค่อยๆเปลี่ยนกันไปบางครั้งเนี่ยเขากับคุณก็อาจจะยังมี passion ต่อกันอยู่เพราะว่ามีไพ่1ไม้เห็นไหมครับ1ไม้เนี่ยมันเป็นแบบไม้ที่เป็นเพลิงแล้วมีแบบอะไรที่เป็นแสงสว่างเนี่ยมันหมายความว่าตัวเราเองกับเขาเนี่ยยังสามารถที่จะต่อยอดและพัฒนากับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ดีนะครับแต่อย่างน้อยสุดนะครับเขากับเราก็อาจจะต้องให้เวลากับกันและกันกับการอดทนการรอคอยสักพักหนึ่งแล้วกันมีไพ่3ไม้เกิดขึ้น3ไม้กับ1ไม้เนี่ยนะครับมันก็จะรวมกันเป็น4ไม้ถูกไหมแปลว่าความสำเร็จกับความสัมพันธ์กำลังจะมาถึงแต่ว่าตอนนี้คุณกับเขาอาจจะมีระยะห่างกันโดยบางคนอาจจะยังเป็น long distance relationship หรือว่าบางคนอาจจะยังอยู่ด้วยกันแต่มันมีระยะห่างกันตรงที่ว่าแบบไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะครับอาจจะอยู่ใกล้กันอยู่ไปมาหาสู่กันได้แต่ว่ามันไม่ได้มีเวลาให้กันตลอดเวลาก็อาจจะมีอะไรที่ต้องปรับต้องดูต้องรอคอยหรือบางคนอาจจะรอคอย commitment ก็ได้แต่ตัวเรากับเขายังติดต่อกันอยู่นะครับไปไปมามาหรือยังแบบคุยกันอยู่ตลอดเวลาอะไรประมาณนี้แต่ในความสัมพันธ์กับในเรื่องของความสัมพันธ์อะไรประมาณนี้มันก็อาจจะยังพอมีโอกาสที่จะมีปัญหาเข้ามาบ้างในเรื่องของความรู้สึกเพราะว่าบางที เขากับเราเนี่ยถึงแม้บางคนอยู่ด้วยกันแต่ก็ยังมีในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะคิดต่างเห็นต่างกันบ้างหรืออาจจะยังดูอยู่กันคนละที่ใช่ไหมครับมันก็ยังดูไม่ค่อยได้มีเวลาคุยกันมากอ่ะมันก็เลยทำให้อีกฝ่ายหนึ่งอ่ะนะครับหรืออาจจะเป็นตัวเขาเนี่ยมีความรู้สึกที่อาจจะดูเหมือนไม่ค่อยถูกตอบโจทย์กับในเรื่องของความสัมพันธ์หรืออาจจะเป็นตัวเราก็ได้ที่ไม่ถูกตอบโจทย์กับในเรื่องของความสัมพันธ์เกิดในเรื่องของปัญหาที่อาจจะต้องแบบพยายาม ปรับหรือเคลียร์กันในเรื่องของการที่อาจจะต้องมีเวลาว่างให้กับกันและกันหน่อยมันน่าจะทำให้ทุกอย่างดูโอเคหรือดูดีขึ้นกว่านี้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้หรือบางทีคุณกับเขาอาจจะมีวิธีแก้นิดนึงเนาะว่าเราอาจจะต้องพยายาม คุยกันนะครับหรือพยายามติดต่อกันมากขึ้นหน่อยนิดนึงหรืออาจจะต้องพยายามมีกิจกรรมร่วมกันบางทีการติดต่อการสื่อสารเนี่ยบางทีเขาไม่ว่างไงแต่ถ้าสมมติว่า เราอะแบบรอคอยนะครับอาจจะหาช่วงเวลาในวันที่เขาหยุดหรือวันพิเศษอะไรแบบนี้นะครับเราก็คุยกับเขาอยู่แล้วแต่มันอาจจะแบบคุยไม่ได้เต็มที่ในบางคนอาจจะแบบคุยได้แบบปั๊บๆก็อาจจะต้องวางหรือว่าอาจจะไม่ค่อยมีเวลาอะไรเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เราอาจจะต้องแบบพยายามมาเจอกันมากขึ้นหน่อยหรือพยายามแบบสานสัมพันธ์ต่อกันโดยการที่เราอาจจะต้องแบบคุยกันแล้วบางทีก็อาจเจอกันในช่วงวันหยุดหรือวันพิเศษอะไรแบบเนี้ยไปดินเนอร์นะครับเข้าสังคมหรือว่าอาจจะแบบไปเดทกันบ้างอะไรแบบเนี้ยมันน่าจะทำให้ความรักความสัมพันธ์ของเรากับเขาอ่ะมันมีความสดชื่นนะครับความรู้สึกดีๆเห็นไหมครับไพ่ใบนี้คือไพ่3คนนะครับที่มาเฉลิมฉลองกันอยู่ใต้นะครับกับร่มไม้ตรงนั้นอ่ะมันก็คือความรู้สึกที่มันเป็นการแบบผ่อนคลายความรีแลกซ์นะครับการไปเที่ยวเปิดหูเปิดตาดีกว่าการที่เรากับเขาเนี่ยแค่คุยกันอยู่อย่างเดียวจริงอยู่ว่าการคุยกันเนี่ยมันเป็นปฏิสัมพันธ์นะครับกับในเรื่องของความรู้สึกแต่ เคยรู้สึกไหมว่าต่อให้เราคุยกันมากแค่ไหนแต่เราก็ยังมีความรู้สึกเหงายังมีความรู้สึกที่เหมือนกับว่าเรายังอยากคุยกับเขาต่อแต่มันก็เขาก็ไม่มีเวลาแล้วอะไรประมาณนี้หรือเราอยากไปไหนไปเที่ยวไปอะไรแบบเนี้ยนะครับไปทานข้าวไปแบบหากินอะไรอร่อยๆอย่างเงี้ยแต่บางทีไม่มีเวลาแบบไม่ค่อยได้ไปไหนแล้วมีแต่คุยกันแบบเนี้ยนะครับมันอาจจะต้องแบบพยายามเติมเต็มตรงนั้นให้มากขึ้นหน่อยเพราะว่าใบเนี้ยมันมีไพ่8ถ้วยนะเนาะมันแปลว่าเราก็ต้องมีจินตนาการมีความรู้สึกมีในเรื่องของการเปิดรับพลังงานดีๆมันเป็นไพ่ของความโหยหาอย่างหนึ่งก็ได้เช่นกันนะครับ8ถ้วยเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าเราเติมเต็มกันและกันให้มากหน่อยถึงแม้มันอาจจะดูน้อยนิดนิดนึงแบบหาเวลาว่างแบบไม่ต้องแบบไปทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก็ได้หรือไม่ต้องทุกวันคือไปแค่วันใดวันหนึ่งใน1สัปดาห์หรือ2วันเสาร์อาทิตย์ก็ได้ให้เวลากันและกันเด็กถือถ้วยเนาะก็คือแบบอาจจะมีเวลานิดหน่อยเราก็อาจจะต้องแบบพยายามหากิจกรรมร่วมกันทำอะไรที่มันเป็นแบบไปเปิดหูเปิดตาร่วมกันมันน่าจะทำให้ทุกอย่างดูแบบฟื้นฟูนะครับในเรื่องของภาวะจิตใจเรื่องของภาวะอารมณ์ความรู้สึกในสิ่งต่างๆดีกว่าการที่เราจะแค่แบบอดทนรอแล้วก็คุยกันไปแบบเหมือนเขาเรียกไงมันไม่ค่อยมีจุดหมายปลายทางอะไรที่มันทำให้เกิดในลักษณะของความรู้สึกอย่าลืมนะครับว่า คนเราเนี่ยนะครับเขาเรียกว่าสัตว์สังคมนะครับสัตว์สังคมแปลว่าเราเนี่ยต้องมีสังคมเราต้องมีปฏิสัมพันธ์กันมากกว่าการที่เราจะแค่คุยโทรศัพท์หรือตอบแชทตอบไลน์หรืออะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งคือเราอาจจะโอเคนะได้คุยกับเขาทุกวันฉันก็พอใจละแต่คุณต้องนึกถึงอีกฝ่ายหนึ่งด้วยว่าอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะรู้สึกเบื่อเพราะอะไรคุยกันเป็นแพทเทิร์นถามแต่เรื่องเดิมๆถามแต่เรื่องเก่าๆนะครับอะไรแบบเนี้ยสารทุกข์สุขดิบกันแค่นั้นน่ะแล้วก็แบบเธอรักฉันไหมฉันรักเธอหรือเปล่าอะไรเงี้ยคุยกันอยู่แค่เนี้ยนะครับมันไม่ค่อยมีอะไรที่แบบ เป็นแรงบันดาลใจเป็น inspiration ใหม่ๆหรือมีอะไรที่มันเป็นความแบบรู้สึกตื่นเต้นหวือหวาเหมือนไปเที่ยวไปดินเนอร์ไปเดทกันอะไรแบบนี้มันจะมีปฏิสัมพันธ์กันมากกว่าแบบนั้นเป็นต้นนะครับ ดังนั้นอีกฝ่ายหนึ่งอาจจะมีความรู้สึกที่รอนะครับว่าเมื่อไหร่คุณจะไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาอะไรแบบนี้นะครับถ้าตัวคุณเองอะไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตาหรือมีกิจกรรมอะไรที่มันร่วมกันแล้วเนี่ยมันน่าจะมีอะไรที่มันเป็นแบบการตอบรับในสิ่งที่ดีวงล้อแห่งโชคลาภมานะครับวงล้อแห่งโชคลาภมามีโอกาสที่เรากับเขาเนี่ยยังสามารถเปลี่ยนแปลงกับสถานการณ์กับในเรื่องของ relationship ที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีไพ่คิงถือเหรียญมาด้วยคิงถือเหรียญอันนี้ขึ้นราศีธาตุดินนะครับพฤษภกันแล้วก็มังกรอาจจะทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นกลับมาแน่นแฟ้นกันมากขึ้นเพราะคิงถือเหรียญเนี่ยเป็น ความรู้สึกในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีความมั่นคงหนักแน่นนะครับแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างซื่อสัตย์ซื่อตรงสังเกตดูว่านะครับเป็นสัญลักษณ์เป็นรูปวัว คุณเกิดราศีพฤษภคุณรู้อยู่แล้วเพราะคุณก็เป็นวัวถูกไหมสัญลักษณ์ซิมโบลของราศีพฤษภคือวัว วัวเนี่ยคือใสซื่อบริสุทธิ์นะครับมีระเบียบวินัยเถนตรงกับในเรื่องของความสัมพันธ์รักใครรักจริงนะครับแต่แอบบางทีแอบเจ้าชู้เล็กๆนิดๆอะไรอย่างเงี้ยแบบบริหารเสน่ห์อะไรอย่างเงี้ยคุณมีเสน่ห์อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับอยู่ที่ว่าตัวเราเองจะบริหารออกมายังไงเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นไปในทิศทางที่ดีเพราะว่า ความรักเนี่ยมันเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนถูกไหมถ้าเราได้รับโอกาสดีๆเราก็ควรที่จะไขว่คว้ามันเอาไว้แล้วพยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนะครับแล้วความรักความสัมพันธ์ของคุณจะมั่นคงดุจหินผาหรือความรักความสัมพันธ์จะมั่นคงเหมือนพื้นแผ่นดินน่ะที่มันไม่ คือนานๆทีมันจะเปลี่ยนแปลงครั้งหนึ่งการเปลี่ยนแปลงของดินก็คืออะไรครับแผ่นดินไหวถูกไหมนานๆทีจะมีแผ่นดินไหวสักครั้งหนึ่งนั่นคือธาตุดินที่มันเป็นความมั่นคง กว่าจะมีการแผ่นดินไหวใช้เวลาบางที3ปี5ปี หนุนกว่าจะแผ่นดินไหวครั้งหนึ่งเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยมันเป็นธาตุของความหนักแน่นที่สุดแล้วนะไม่เหมือนน้ำเนี่ยฝนตกทุกวันไหลทุกวันอันเนี้ยมันเปลี่ยนแปลงได้เสมอแต่ธาตุดินเนี่ยมันคงที่เอาไว้แปลว่าความสัมพันธ์ของคุณมันจะเข้าที่เข้าทางนะครับแล้วก็เซตตัวได้ดีขึ้นเนาะแล้วก็ความรักความสัมพันธ์ที่มันเป็นปัญหาในเรื่องของความรู้สึกที่อาจจะดูอึดอัดใจรักไปเหนื่อยไปท้อไปนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุยกันแต่ไม่ได้อยู่ด้วยกันไม่ได้มีเวลาร่วมกันไม่ได้แบบไปทำอะไรที่มันเป็นกิจกรรมพิเศษไม่มีความตื่นเต้นไม่มีความหวือหวาเร้าใจอะไรทั้งนั้นมีแต่คุยแล้วก็แบบรักกันแล้วแล้วก็จบสุดท้ายมันก็แค่คุยกันมันเหมือนแบบวาดวิมานในอากาศแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรที่มันเป็นความรู้สึกที่แท้จริงนี่ไงเห็นไหมมันเป็นอะไรที่เหมือนกับวิมานในอากาศมันก็แค่ความคิดมันอาจจะดูสวยหรูมันอาจจะดูหรูหราแต่มัน ไม่ใช่ความจริงอะนะครับมันเป็นอะไรที่เหมือนกับว่าไขว่คว้าได้แต่ อากาศอะไรประมาณนี้ถูกไหมมันก็ได้แต่มันก็ไม่ได้เต็มที่ดังนั้นเนี่ยความรู้สึกมันก็เลยไม่ได้ตอบโจทย์มากจนเกินไปก้าวไม้เนาะมันคือความรักความสัมพันธ์ที่อาจจะดูรักไปนะครับนอยไปอันนี้ก็เป็นความรักที่แบกรับภาระมีความรู้สึกที่เหมือนกับว่าฉันก็รู้สึกกับเธออยากจะมีกิจกรรมร่วมกันอยากจะมีอะไรแบบนี้แต่ก็ค่อนข้างอาจจะดูทะเลาะกันบ่อยนิดหน่อยนะครับเพราะมีไพ่ราชินีถือดาบหรือบางทีเขาอาจจะคิดว่าคุณอ่ะค่อนข้างที่จะเหมือนไม่ค่อยมีเวลาไม่ค่อยแบบมีอะไรที่ทำให้เกิดความรู้สึกที่มันเป็นการพัฒนาในการเติบโตนะครับแบบนั้นเป็นต้นก็ได้แต่ตอนนี้เหมือนกับจะค่อยๆคลี่คลายสถานการณ์ลงแล้วแหละถ้าเราพยายาม ปฏิบัติในทางที่ดีแล้วก็มีการแบบให้เวลามากขึ้นก็อาจจะทำให้ทุกอย่างดูคลี่คลายแล้วก็ทำให้ความรักนั้นลงตัวได้ดีขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับลองเอาไปปรับประยุกต์ดูเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์นั้นอาจจะมีการพัฒนาและมีความมั่นคงกว่าเดิมนะครับหรือบางคนอาจจะได้รับโอกาสดีๆที่ทำให้ความรักนั้นดีขึ้นก็ได้เช่นกันสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ